สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณวอกแวก ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน เอาเป็นว่า เราไปรับฟังคลิป บางช่วงบางตอนกันนะคะ
ยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับ ที่ พูดถึงนะครับลุงพลนะครับ ก็ต้องบอกด็อกเตอร์อย่างนี้นะครับ ต้องบอกด็อกเตอร์นะครับ ให้รับรู้นะครับว่าที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่านะครับ ลุงไม่ได้ปฏิบัตินะครับ ลุงไม่ได้ปฏิบัติตามนะครับ ลุงไม่ได้ปฏิบัติตามคำต่อรองนะครับ ที่เขามีให้ลุงนะครับ นะ ที่เขามีให้ลุง เขาต่อรองมา2 ครั้งนะครับ ลุงไม่รับข้อต่อรองนะครับ ทำให้เขาเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้เขารู้สึกว่า คำต่อรองของเขานะครับไม่เป็นผล ก็เลยทำให้เขา โกรธ นะครับลุงพล ก็เลยทำให้เขาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะได้เข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ นะครับ ก็ พูดต่อจากด็อกเตอร์นิดนึงก็คือมันเป็นสันดานของเขานะครับด็อกเตอร์ก็ปล่อยเขานะครับ นิสัยนะครับถ้าเป็นนิสัยนะครับคนเราก็จะแก้ไขได้นะครับถ้าเป็นนิสัยนะครับ แต่ถ้าเป็นสันดานแล้วมันแก้ไขไม่ได้มันขุดไม่ได้นะครับ ตัวเองยังจะเอาไม่รอดเลยนะครับยังมายุ่งวุ่นวายกับคนอื่นอย่างที่ดร.พูดก็ใช่นะครับ ควรจะ ทำตัวให้น่ารักกว่านี้นะครับ อันนี้ พูดเหมือนคน ไม่มีการศึกษานะ ต่างจากด็อกเตอร์เยอะเลยนะครับ การที่ คนเราจะมีความรู้นะครับ แล้วเอามาด้อยค่าคนอื่นนะครับ อ้างนู่นอ้างนี่นะจบนั่นจบนี่มานะครับแต่การกระทำมันตรงข้ามนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดคุณค่าอะไรนะครับ ก็เห็น อีกช่องหนึ่งก็
จากประเด็นนี้ คุณวอกแวก ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตีกินพูดให้คนเข้าใจผิดอีกแล้วนะพวย อ้างว่า ทนายเดชาต่อรองกับมัน นี่คือตอนมันจะฟ้องคุณอัด ทนายเดชา แกเลยขอคุยว่า จะไกล่เกลี่ยได้ไหม ก็เท่านั้น มันพูดเหมือนเดชา เรียกร้องเงิน อยากทำคดีมันแต่งเรื่องเก่งจังพระเอกโคกหนองใน เสพติดดราม่าเหรอ จำเลย คุณบุหลัน ของทนายเด ไม่ปล่อยเองไว้แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า พระเอกโคกหนองใน คิดได้ไงคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุยไอ้จำเลย แหกปากมาก เสียงหายจนได้ซดน้ำร้อน น่าสมเพชจัดงานขาดทุนยับ อย่าหวังว่าวิมานจะสำเร็จ อึ้ง กับบักภาคนี้จัง บอกเมียมึงหวีผมด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เล่นละครทำเสียงอ่อยเสียงอ่อน ไอ้ด็อก ที่มันเคยเอ่ย นึกถึงไง ถึงโดดมาเล่นเรื่อง ไอ้พังจันไล ว่างงานนักหรือไง จบตั้งด็อก แต่มาอวยจำเลย ด่าตัวเองเหรอไอ้ผวย หนังเรื่องอะไร พระเอกโคกหนองใน สำคัญตัวเองผิดไปหรือเปล่า ไอ้จำเลย ผัวก็ไม่ต่างจากเมีย เมียก็ไม่ต่างจากผัว ไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมเรื่องมัน ถึงยืดเยื้อบานปลาย ขอทานค่าทนายไม่สำเร็จ น่ะ เขาว่า เกียมตัว ขายฝาบ้านโลด ชอบชอบเรียกพระเอกโคกหนองใน ตามนี้เลย ด่าตัวเองเหลือพวย ใครให้ค่ามัน เรียกร้องความเห็นใจ เอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่น งานถนัด เลวมากนะพังพวย ไม่เคยมีจิตสำนึกเลย ไอ้พวยฟังทนายเดชาเข้าใจหรือเปล่า ทนายเดชาเขาพูดทำนองว่า ถ้ามีหลักฐาน เสียขนาดนี้ ให้จำเลยยอมรับสารภาพดีกว่า จะได้รับโทษน้อยลง สู้ต่อไป ก็โดนลงโทษหนัก แค่มีเงินขอทาน ทำตัวกลาง ไม่ทำมาหากิน เขานั้นสูงกว่าแกนะ สูงกว่าร้อยเท่าพันเท่า แกมันขี้กาก ฝากถาม ว่า มึงอ่ะเป็นใครไอ้จำเลย แต่พี่เดชาเขาเป็นทนายนะเว้ย เรียนจบเนตินะ ทำหน้าที่นี้ มา คนรู้กันทั่วโลก แต่มึงอ่ะเป็นแค่จำเลย ไอ้จำเลยมันหาแต่เรื่องจริงๆ กลางสุดๆ จำเลยดูถูกวิชาชีพของทนายเดชาเสียแล้ว นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ